ม่านหมอกหนาทึบ ลอยต่ำเหนือเมืองเก่า กลิ่นดินชื้น เจือกลิ่นเลือดแผ่วๆดวงตาเขา จ้องมองวังร้างเบื้องหน้า ไร้เงาผู้คน แต่เสียงฝีเท้า กลับสะท้อนในโถงหิน เขาก้าวเข้าไป มือกำมีดแน่น ลมหายใจ สั่นรัวในอก เสียงกระซิบ เล็ดลอดจากเงามืด ฟังคล้ายเสียงเด็กร้องไห้ หรือแมวกัดลิ้นตัวเอง ฝุ่นบนพื้น คล้ายถูกกวาด โดยบางสิ่งที่ไม่มีร่าง เพดานแตกร้าว น้ำหยด ตกลงหัว เย็นเฉียบ เหมือนมีคนพ่นลมหายใจใส่ต้นคอ เขาหยุด จ้องเงาสะท้อนบนกระจกแตกร้าว ในเงานั้น ดวงตาของเขา หายไป มีเพียงช่องว่าง ดำสนิท คล้ายบ่อเหว หรือรูตาของศพ มือซ้ายเริ่มสั่น นิ้วทั้งห้า เปียกเลือด แต่เขาจำไม่ได้ว่าไปฟันใคร เงาสะท้อนขยับ ทั้งที่เขานิ่งเฉย เสียงแหบพร่า เอ่ยจากในกระจก เจ้าคือราชา เขาถอยหลัง หัวใจเต้นแรง ทุกก้าว เหมือนฝ่าเข้าไปในกองไฟ รูปปั้นข้างบันได เคยเป็นเทพ บัดนี้บิดเบี้ยว ดวงตาถูกควัก และแทนที่ด้วยลูกแก้วดำ เขาเหลือบมองมัน รู้สึกเหมือนมันจ้องกลับ ก้าวต่อไป กลิ่นสาบ แรงขึ้น กลิ่นคาว เหมือนเนื้อที่เพิ่งเฉือน เขาถึงห้องบัลลังก์ ประตูแง้ม เสียงลมหายใจหนักอึ้ง ลอดออกมา เขาผลักบานประตู เบื้องหน้า บัลลังก์ทอง ร่างหนึ่งนั่งนิ่ง แต่ศีรษะ ห้อยลงข้างตัว ดวงตาคู่นั้น มืดดำ ว่างเปล่า แต่กลับมองทะลุเข้าไปในหัวใจเขา และเสียงนั้น กระซิบอีกครั้ง ปีศาจ เจ้าจำข้าไม่ได้หรือ มือที่เคยถือมีด ตอนนี้ถือเพียงกระดูก เขาร้องออกมา แต่ไม่มีเสียง เขาเคยเป็นใคร และที่นี่ คืออะไร ทุกอย่างกำลังหลอมละลาย กลายเป็นเงามืด และในเงานั้น มีดวงตานับร้อย จ้องกลับมาพร้อมรอยยิ้มเย็นเฉียบ เสียงหัวเราะ เบาเหมือนสายลม แต่แทงลึกถึงกระดูกสันหลัง เงาดำ คลานจากผนัง ล้อมรอบเขา เหมือนฝูงหมาป่ารอเวลาขย้ำ พื้นเริ่มยุบ ราวกับโลกทั้งใบ หายใจพร้อมเขา เขาพยายามถอย แต่ขากลับไม่ขยับ เงาหนึ่ง ลอยมาข้างหลัง กระซิบชิดหู ลมหายใจมัน เย็นจัด เหมือนลิ้นแตะโลหะกลางหมิ ดวงตาเจ้า ไม่เคยเป็นของเจ้า เขาสูดหายใจ แต่ในอก มีเพียงเสียงหวีด ภาพรอบตัว สั่นไหว บิดเบี้ยว กำแพงกลายเป็นเนื้อหนัง หลังคาเปลี่ยนเป็นกระดูกซี่โครง เลือดไหลตามรอยแตกของพื้น ไหลมาหาเขา หยดบนรองเท้า ซึมเข้าเนื้อ เขารู้สึกถึงมัน ไหลผ่านเส้นเลือดของตัวเอง เขากรีดร้อง แต่เสียงถูกกลืน โดยความเงียบ ราชาบนบัลลังก์ค่อยๆเงยหน้า ผิวซีดเหมือนขี้เถ้า แต่ดวงตา ยังว่างเปล่า ไม่มีลูกตา มีแต่รูว่างดำมืด เจ้า มาช้าไป เสียงเขาดัง แต่ปากไม่ขยับ หัวใจเขาเต้นแรง เหมือนจะระเบิด ภาพในหัว แวบขึ้น ร่างเด็กชายคนหนึ่ง อยู่กลางเปลวไฟ ร้องไห้ ก่อนจะหันมามองเขา ด้วยดวงตา ที่ว่างเปล่า เขาจำได้ ครั้งหนึ่ง เขาทิ้งใครไว้ในกองไฟนั้น มือเขาเริ่มไหม้ โดยที่ยังไม่แตะไฟ รอยบาป ปรากฏบนแขน ชื่อที่เขาลืมไปนาน เขียนด้วยเลือด เสียงร้องของเด็กคนนั้น ดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ ใกล้มาก เขาหันไป เห็นเด็กชายยืนอยู่ ดวงตาว่างเปล่า ใบหน้าดำไหม้ แต่ยิ้ม เจ้าคือราชา ของซากศพ จากนั้น เงาดำทั้งหมด พุ่งเข้าใส่เขา และโลก เงียบลงทันที มีเพียงดวงตาคู่นั้น ลอยนิ่งอยู่ในความมืด จ้องกลับมา ไม่กระพริบ ความมืดกลืนทุกสิ่ง แต่เขายังรู้สึกได้ ผิวหนังยังมีอยู่ หัวใจยังเต้น แม้ช้าลง แต่บางสิ่งในตัว ไม่ใช่เขาอีกแล้ว เขาลืมตา พบว่าตัวเอง ยืนอยู่ในห้องบัลลังก์ บัลลังก์ทอง ว่างเปล่า ไม่มีร่าง ไม่มีเสียง มีเพียงเงาตัวเอง ทอดยาวบนพื้นหิน เขายื่นมือ สัมผัสบัลลังก์ แต่รู้สึกเหมือนแต่น้ำแข็ง จู่ๆ ภาพสะท้อนก็โผล่ขึ้น กลางอากาศเบื้องหน้า ใบหน้าของเขา แต่มันไม่ใช่เขา ดวงตาคู่นั้น เป็นช่องว่างลึก ไม่มีสี ไม่มีแวว เหมือนโพรงที่ดูดวิญญาณกลับเข้าไป ในอกของเขา มีบางอย่างดิ้น เหมือนมีหัวใจอีกดวง กำลังเต้น ไม่ใช่ของเขาเอง เสียงฝีเท้า ดังอีกครั้ง ชัดเจน ช้า ลากยาว เหมือนเสียงโซ่ จากซุ้มประตู ร่างสูง สวมผ้าคลุม เดินเข้ามา ในมือมัน ถือกล่องเล็กๆ กล่องไม้ดำ ประดับด้วยลวดลายคล้ายดวงตา มันวางกล่องลง ตรงหน้าเขา พูดเสียงแผ่ว ของเจ้าคืนมาแล้ว เขานิ่ง แต่ใจสั่น มือขยับเอง เปิดกล่อง ภายในกล่อง มีเพียงดวงตาคู่หนึ่ง มันว่างเปล่า แต่ยังมองเขา เขากรีดร้อง แต่เสียงยังไม่ออก เสียงกระซิบจากข้างหลัง เจ้าเป็นราชา แต่ราชาที่ไร้ดวงตา ก็ไร้ตัวตน เขาหันขวับ พบกับตัวเอง อีกคน ดวงตาเต็มไปด้วยเงามืด ริมฝีปากแย้มยิ้ม ข้าจะรับช่วงต่อ มันพูด พร้อมเหยียบเงาของเขา ทันใดนั้น ร่างเขาทรุด เงาแยกออก ราวกับเขากลายเป็นฝุ่น ดวงตาจากกล่อง ลอยขึ้น ฝังเข้าใบหน้าของอีกคน เขามองดู ตนเอง กลายเป็นปีศาจ ใส่ดวงตาที่เคยเป็นของเขา และเดินขึ้นบัลลังก์ เขาถูกทิ้งไว้ในเงามืด ไม่มีร่าง ไม่มีชื่อ ไม่มีดวงตา ไม่มีเสียง มีเพียงความรู้สึก ว่าทุกอย่าง เพิ่งเริ่มต้น เงามืด ห่อหุ้มเขาไว้ แน่นหนา เหมือนผ้าห่อศพ ร่างเขา ล่องลอยในอากาศ แต่ไม่มีทิศทาง ไม่มีแรงโน้มถ่วง ไม่มีแม้แต่เสียงหายใจ ภายในมืดมิด แต่เขาเห็น เห็นด้วยสายตาที่ไม่ใช่ตนเอง เบื้องหน้า คือโถงกระจก ยาวไร้จุดจบ แต่ละบาน สะท้อนภาพที่แตกต่าง ภาพแรก คือเขา ในวัยเด็ก ยืนร้องไห้ ในห้องมืด ข้างหลังมีเงาใหญ่ ที่คล้ายร่างราชา ภาพถัดไป คือเขา ยื่นมีด ให้ชายชรา ที่ค่อยๆล้มลง ด้วยรอยยิ้มเจ็บปวด เขาสูดลมหายใจ แต่รับรู้ถึงกลิ่น กลิ่นโลหะ กลิ่นน้ำตา กลิ่นของความทรงจำ ที่เน่าเปื่อย กระจกบานต่อไป เขายืนอยู่ในบัลลังก์ คนหมอบกราบ แต่ทุกคน ไร้หน้า ไร้ดวงตา เหมือนเขาในตอนนี้ เสียงกระจกแตก ดังทีละบาน เสียงแหลม แทงหูจนปวด แต่เขาไม่อาจเบือนหน้า ต้องมองทุกชิ้นส่วน ทุกบาดแผลของตน บานสุดท้าย แสดงภาพบัลลังก์ว่างเปล่า แต่เงาบนที่นั่ง ค่อยๆ ขยับ เงานั้น คือเขาเอง เขาตะโกน แต่ไม่มีเสียง ไม่มีใครได้ยิน แม้แต่ตนเอง แสงสว่างปรากฏ เพียงเส้นเดียว ทอดยาวจากฟากฟ้า เหมือนมีคนเปิดประตู เสียงฝีเท้าเด็ก ดังขึ้นอีกครั้ง ใกล้มาก ใกล้จนเขาได้กลิ่นเขม่าวควัน เด็กชายคนเดิม เดินเข้ามา ในมือมีดวงตาคู่เดิม ที่เปื้อนเลือด เขายื่นมันให้ แต่ไม่มีคำพูด เพียงจ้องเขา ด้วยดวงตาที่ไม่เกรียม แต่ยังชัดเจน เขายื่นมือรับ ปลายนิ้วแตะดวงตานั้น ความรู้สึกทั้งหมด พุ่งเข้าร่าง เหมือนฟ้าผ่าตรงกลางหน้าอก เสียงหัวเราะ เสียงร้องไห้ เสียงคำสาป ล้วนไหลเข้าสมอง ภาพเบื้องหน้าหมุนเร็ว ร่างเขาพุ่งทะลุกระจก ทุกบานแตกตาม จนกระทั่ง เขากลับมา ในห้องบัลลังก์ ยืนตรงบัลลังก์ ดวงตาของเขา กลับมาแล้ว แต่มันมองเห็นทุกอย่าง แม้แต่สิ่งที่มนุษย์ไม่ควรเห็น บนพื้น มีร่างหนึ่งนอนนิ่ง คือเขา คนเดิม ไร้วิญญาณ ไร้ดวงตา เสียงกระซิบ ดังก้องในห้อง ตอนนี้ เจ้าไม่ใช่ราชา แต่เป็นผู้เฝ้ามอง ทุกนิรันดร์ เขารู้ตัว ว่านี่คือการเริ่มต้นใหม่ ที่ไม่มีทางย้อนกลับ และเงามืด ไม่เคยจากไป เพียงแค่ เปลี่ยนตำแหน่ง ของเจ้าของดวงตา ความเงียบ กลายเป็นเสียงที่ดังที่สุด แม้ลมหายใจ ก็หนักราวกับภูเขาทับอก เขายืนนิ่ง บนบัลลังก์ทองที่เย็นเฉียบ ราวกับสร้างจากน้ำแข็งพันปี ร่างที่นอนแน่นิ่งเบื้องล่าง ยังคงไร้ตา ไม่มีเลือดไหล ไม่มีร่องรอยความเจ็บปวด มีเพียงความว่างเปล่า เหมือนดินที่ไร้ราก เขาก้มมองมือของตัวเอง มันเปลี่ยนไปแล้ว ไม่ใช่มือมนุษย์ ไม่ใช่มือของเขา ผิวหนังกลายเป็นเงาดำ แทรกด้วยเส้นเลือดสีเงิน ที่เต้นช้าๆ เหมือนนาฬิกาที่พัง เขาหันมองรอบห้อง รูปปั้นเทพเก่า กลับกลายเป็นปีศาจ บางตนหัวเราะ บางตนร้องไห้ แต่ทั้งหมด ลืมตาขึ้นพร้อมกัน จ้องมองเขา พวกมันกระซิบ พร้อมกัน เป็นเสียงเดียว เจ้ามองเห็น แต่จะไม่มีใคร มองเห็นเจ้าอีกต่อไป เขาเอื้อมมือไปที่บัลลังก์ หวังจะทรุดนั่ง แต่ร่างกลับทะลุผ่าน เขาไม่สัมผัสอะไรอีก เขาไม่รู้ตัว ว่าเมื่อไหร่ เขากลายเป็นเงา ไม่มีเนื้อ ไม่มีเสียง ไม่มีน้ำหนัก เงาดำของเขา ทอดยาวบนพื้น แต่ไม่มีร่างจริง เงากลับเคลื่อนไหวเอง ในจังหวะที่แปลกไป เขากลายเป็นเงา ที่ไร้ร่าง เงาที่เห็นทุกอย่าง แต่ไม่อาจเข้าไปแตะต้อง ในเงานั้น ปรากฏดวงตานับร้อย บางคู่ร้องไห้ บางคู่หัวเราะ บางคู่จ้องเขม็ง เต็มไปด้วยความเกลียดชัง พวกมันเป็นของใคร เขาจำไม่ได้ หรืออาจไม่อยากจำ เสียงกระจกแตก ดังขึ้นอีก คราวนี้ไม่ใช่จากภาพ แต่จากบานหน้าต่างสูงสุด กระจกแตก เผยให้เห็นท้องฟ้า ที่บิดเบี้ยว เต็มไปด้วยเงาสีดำ กลางฟ้านั้น มีบางอย่างกำลังลงมา ช้าช้า ราวกับปีกของมัน กางอยู่เหนือกาลเวลา ดวงตาเขา หันมองเอง ไม่ใช่ตามสั่งของสมอง หัวใจเขาเต้นช้าลง แต่เสียงในหัว กลับดังขึ้น เจ้าต้องเห็น ทุกความตาย ทุกบาป ทุกเงา ที่เจ้าเคยทิ้งไว้ และเมื่อปีกนั้น แตะพื้นโลก เขารู้ว่า ปีศาจที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่ซ่อนอยู่ในเงา แต่มันคือเงา ที่ซ่อนอยู่ในใจคน ปีกนั้น ใหญ่โต ดำทะมึน แต่ละเส้นขนนก ขยับช้า เหมือนลมหายใจของคนตาย มันไม่รีบร้อน ไม่ต้องรีบ เพราะมันรู้ ว่าเขารออยู่แล้ว ร่างที่เคยเป็นของเขา ค่อยๆถูกยกขึ้น ไร้แรงต่อต้าน ลอยขึ้นกลางห้องบัลลังก์ เหมือนตุ๊กตาห้อยจากด้าย เงาทั้งหมด รวมเข้าที่ปลายปีก กลืนซาก กลืนเสียง กลืนแม้แต่ความเงียบ เขาเฝ้ามอง แต่ไม่อาจหันหน้าหนี เพราะดวงตาใหม่ ไม่ยอมปิด ภาพเบื้องหน้าชัด แม้ไม่ต้องการเห็น ร่างของเขา เริ่มบิดเบี้ยว แตกละเอียด เหมือนเถ้าถ่านปลิวในอากาศ ในวินาทีนั้น ความเจ็บปวดทั้งหมด ถาโถม ไม่ใช่ทางกาย แต่ในหัวใจ ในวิญญาณ เสียงร้องนับร้อย ดังก้อง ไม่รู้ว่ามาจากไหน หรือจากเมื่อไหร่ เสียงเด็ก เสียงหญิงชรา เสียงทหาร เสียงสัตว์ เสียงตัวเขาเอง เจ้าจำได้หรือยัง เขาจำได้ ทุกครั้งที่เขาเลือกนิ่ง เลือกปล่อย เลือกหลบตา ดวงตาทุกคู่ที่เขาเมิน ตอนนี้หันกลับมาจ้องเขา ไม่กระพริบ ไม่ให้อภัย เสียงสะท้อน คล้ายหัวใจเต้นในห้องโล่ง ดังขึ้น ราชา ไม่ใช่ผู้ปกครอง แต่คือผู้แบกบาปของทุกชีวิต บัลลังก์เบื้องหลังเขา แตกสลาย กลายเป็นฝุ่น ลอยไปพร้อมซากแห่งความภาคภูมิ เงาสีดำ ไหลจากพื้น ห่อหุ้มเขาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ มันแทรกเข้าทุกรูขุมขน ทุกรอยแผล ทุกความทรงจำ เขากลายเป็นหนึ่งเดียว กับมัน ไม่มีคำว่าข้า เหลือเพียงเสียงกระซิบ ที่สะท้อนวงเวียน ในเงานั้น เขาเห็นอนาคต เห็นผู้คนมากมาย เดินเข้ามาในวังนี้ ในเวลาต่างๆ แต่ละคน ก็เหมือนเขา ลืม หลง เงียบ และทั้งหมด จะกลายเป็นส่วนหนึ่ง ของความมืดนี้ เสียงหนึ่ง เอ่ยชัดเจน เหมือนพูดข้างหู เจ้า คือดวงตาของปีศาจ และเจ้าจะเห็น จนกว่าแสงสุดท้ายจะดับ เขาไม่ตอบ ไม่กลัว ไม่เศร้า เพราะเขา ไม่มีตัวตนแล้ว มีเพียงดวงตา คู่หนึ่ง ที่ลืมไม่ลง แสงสุดท้าย ลับไปหลังขอบฟ้า ห้องบัลลังก์ ตกอยู่ในเงามืดสนิท ไม่มีเปลวเทียน ไม่มีเงา มีเพียงความว่างเปล่า ที่แน่นขนาด เหมือนอากาศถูกดูดออกไปทั้งหมด แต่ในเงานั้น มีการเคลื่อนไหว เบา ช้า แต่ชัดเจน เสียงฝีเท้าเปล่า เหยียบหินเย็น ดังทีละก้าว ใกล้เข้ามา ร่างหนึ่ง เดินฝ่าความมืดเข้ามา ดวงตาคู่เล็ก ลุกโชนในเงา แดง ลึก แต่เต็มไปด้วยคำถาม เด็กหญิง อายุไม่เกินสิบขวบ ถือเทียนเล่มเล็ก ที่ไม่ควรติด แต่กลับสว่าง เธอมองตรง เข้าไปในช่องว่างของบัลลังก์ ตรงจุดที่ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะหายใจ แล้วเธอก็พูด ท่านเห็นข้าหรือไม่ ในความมืด ไม่มีเสียงตอบ แต่เทียนของเธอ ไม่ดับ เงาดำ ค่อยๆ เคลื่อนไหว ช้า ระมัดระวัง เหมือนสัตว์ร้าย ที่เพิ่งตื่นจากฝันร้ายพันปี เสียงกระซิบ ดังแผ่วเบา จากทุกมุมห้อง ลอยมาซ้อนกัน แปลกประหลาด เหมือนเด็กหลายคน พูดพร้อมกัน คนละภาษา เจ้ามองเห็นเขาหรือไม่ เจ้ากลัวเขาหรือไม่ เจ้าคือผู้ต่อไปใช่หรือไม่ เด็กหญิงสั่น แต่ยังยืนตรง ตาเธอยังจ้อง ไม่มีวูบไหว จากเพดานสูง เงาหนึ่ง ค่อยๆหย่อนตัวลง ไม่มีปีก ไม่มีแขน เป็นเพียงรูปร่าง ที่ทำจากเงาและเสียง มันไม่มีหน้า แต่เธอรู้ ว่ามันกำลังมองเธอ เขา เธอกระซิบ คือผู้ที่เห็นทุกสิ่ง เงานั้นหยุดนิ่ง เสียงรอบตัว เงียบลงในชั่วพริบตา เด็กหญิง ยื่นมือออก นิ้วเล็กๆ สั่นระริก แต่ไม่ถอย ข้าจะไม่หนี ถ้าท่านต้องเห็นทั้งหมด งั้นข้า จะให้ท่านเห็นข้าด้วย ทันใดนั้น เปลวเทียน ลุกวาบ แรงเกินขนาด แสงแสบตา ทะลุผ่านเงาทุกชั้น และในวินาทีนั้น เขาเงาที่เคยเป็นราชา มองเห็นเธอ ไม่ใช่ด้วยดวงตา แต่ด้วยบางสิ่ง ลึกกว่านั้น เสียงหนึ่ง ในเงา หัวเราะเบาๆ ช้า แผ่ว แต่เจ็บปวด จากความมืด เขากระซิบกลับ เจ้าต่างหาก ที่ข้ารอมาโดยตลอด และเงาดำ ค่อยๆถอยกลับ ปล่อยให้แสง แตะพื้น อีกครั้ง แต่สิ่งที่มันทิ้งไว้ ไม่ใช่คำสาป ไม่ใช่ความตาย แต่คือบางสิ่ง ที่เหมือน ความหวัง ในรูปของเด็กตัวเล็ก ที่กล้ามอง แม้ในความมืดที่สุด Second Ending Last Session Episode เปลวเทียน มอดลงช้าๆ ควันสีขาว ลอยขึ้น กลิ่นหอมจาง เหมือนกลีบดอกไม้ ที่ถูกจุดไฟในฤดูฝน เด็กหญิง ยังยืนนิ่ง ใต้รัศมีสุดท้าย ของแสงเล็กๆ นั้น แสงสะท้อนในดวงตาเธอ เผยให้เห็นบางสิ่ง ที่ไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นความเข้าใจ ใต้บัลลังก์เงาเริ่มสั่นไหว เหมือนรอคำสั่งสุดท้าย และเขาดวงตาในเงา รู้สึกถึงบางอย่าง ที่ไม่เคยรู้สึกมานาน ข้าเคยเป็นเจ้า เสียงของเขา ดังก้องในห้อง ไม่ใช่เสียงปีศาจ ไม่ใช่เสียงของเงา แต่เป็นเสียงของคน ที่ครั้งหนึ่งเคยมีหัวใจ เด็กหญิงเงยหน้า แสงสะท้อนบนน้ำตา ระยิบระยับ แล้วตอนนี้ ท่านยังอยากเป็นใคร คำถามนั้น กระแทกหัวใจที่หลงลืมตัวตน อย่างแรง เหมือนลมหายใจแรก หลังการจมน้ำ บัลลังก์เริ่มร้าว เสาหินเริ่มสั่น พื้นใต้เท้า แตกร้าวทีละแผ่น เหมือนโลกกำลังหายใจ เขา มองเธอ ไม่ผ่านดวงตา แต่ผ่านทุกความทรงจำ ของมนุษย์ที่เขาเคยเป็น เสียงสุดท้าย ที่เขาเอื้อนเอ่ย จงหลบออกไป ก่อนที่เงานี้จะกลืนเจ้า เด็กหญิงไม่ถอย กลับก้าวเข้าใกล้ และวางมือเล็กๆตรงกลางเงาดำ ที่ไหลลวนเหมือนน้ำ ทุกอย่างหยุดนิ่ง แม้แต่เสียงกระซิบ ภาพของเขา เผยร่างในแสงสลัว ไม่ใช่เงา แต่เป็นชายคนหนึ่ง ในชุดราชา ดวงตาว่างเปล่า แต่มีน้ำตาไหล ถ้าข้าเลือกผิด เจ้าคือโอกาส ที่ข้าจะเลือกใหม่ เด็กหญิงพยักหน้า ไม่พูด เพดานโถง เปิดออก แสงจากฟ้าทะลุลงมา เหมือนสายฝน ที่ชะล้างวิญญาณ ร่างของเขา ค่อยๆ จาง ไม่ใช่ถูกกลืน แต่ค่อยๆถูกปลดปล่อย เงาดำ ไหลถอยกลับ หายไปในรอยแยกของหิน เสียงสุดท้าย จากเขา ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบลง ข้าจะเฝ้าดู ในแสง ไม่ใช่ในเงาอีกต่อไป และห้องบัลลังก์ ก็เหลือเพียงเด็กหญิง ยืนท่ามกลางฝุ่นแสง ที่เหมือนเกล็ดดาว ร่วงจากฟ้า Final Ending Graceful Ending Special Episode ฤดูเปลี่ยน หิมะแรกของปี ตกปกคลุมวังร้าง หลังคาทองคำ กลายเป็นสีเงิน เงาไม้เปลือยกิ่ง ทอดผ่านหินเก่า เหมือนลายมือของกาลเวลา เขียนประวัติศาสตร์ ที่ไม่มีใครจดจำ ผู้คน เลิกพูดถึงราชาคนสุดท้าย เหลือเพียงเรื่องเล่า ที่ไม่มีชื่อ เลือนรางในบทกลอนเด็ก แต่ลึกเข้าไป หลังม่านต้นไม้ ที่ไม่มีใครกล้าผ่าน คือวังต้องสาป หรือที่ใครบางคน เรียกมันว่า ห้องเงา แต่วันนี้ มีเด็กกลุ่มหนึ่ง เดินฝ่าหิมะเข้ามา นำโดยเด็กหญิง ในชุดขาดวิ่น ถือเทียนเล่มใหม่ เธอหยุดหน้าโถง ก้มลง เอานิ้วแตะพื้นหินเย็น เขาอยู่ที่นี่ เธอกระซิบ แต่เขาไม่หลับอีกต่อไป เงาสะท้อน ปรากฏในหิน เป็นใบหน้าของราชา ไม่ใช่ปีศาจ แต่เป็นมนุษย์ ใบหน้าที่เศร้า แต่สงบ ดวงตาคู่นั้น เต็มไปด้วยแสง เทียนในมือเธอ ไม่ต้องจุด มันลุกขึ้นเอง แสงนั้น สะท้อนเข้าเพดานสูง เกิดลวดลาย ที่ไม่เคยมีใครเห็น ดวงตานับร้อย บนฝาผนัง หลับตาพร้อมกัน ไม่มีความหวาดกลัว ไม่มีการพิพากษา เพียงการให้อภัย ลมเย็น พัดผ่าน ไม่ใช่เสียงกระซิบของเงา แต่เป็นเสียงของปีก ที่บินจากไปไกล เด็กหญิงวางเทียน ไว้กลางห้อง แล้วยิ้ม เบาๆ ก่อนหันหลัง เดินจากมา พร้อมแสงอาทิตย์ ที่สาดเข้าทางประตูวัง เงาดำ ไม่กลับมาอีก เพราะมันไม่จำเป็นต้องอยู่ และดวงตาของราชา ก็ไม่ว่างเปล่าอีกต่อไป เพราะเขา ได้เห็นแล้วทุกสิ่ง รวมถึงสิ่งที่สวยงามที่สุด การเริ่มต้นใหม่